สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องลับคมโซ่นะครับ ยี่ห้อ Perfect ตัวนี้นะครับกำลังของเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกำลังของเครื่องให้ดูก่อน กำลังของเครื่องตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ แปดสิบห้า วัตต์นะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ความเร็วรอบอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เดี๋ยวเราหมุนตัวเครื่องรอบๆให้ดูก่อน นี่ อ่า ผมจะบอก ตัวนี้คือใบหินรับโซ่นะครับ แล้วก็กดกดลงมาหน่อย ตรงนี้นะครับคือตัวตั้งความสูงต่ำนะครับ จากตรงนี้นะครับ อ่ะ กดลงไปนะครับ มันก็จะโดนตรงนี้นะครับ อันนี้คือตัวตั้งความสูงต่ำนะครับ ในการเจีย อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาประกอบชุดนี้กันนะครับ สินค้าจะมีมาสองชิ้น เสียบตัวนี้เข้าไปกดแน่นๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตั้งองศานะครับ แล้วก็ตัวใส่โซ่โอเค เดี๋ยวเราจะเอามาใส่โซ่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวโซ่ก็จะวางแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวตั้งบีบโซ่นะครับ ถ้ามันแน่นไปตอนแรกที่เอาไม่ออกก็ใช้ไขควงหมุนจากตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการคลายล็อกออกมา นี่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้คือปรับองศาได้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มปรับองศาให้ดูหน่อย สามารถบุดบิดไปมาได้ เนี่ยครับ บิดไปมาได้ โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะมากดให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นะครับ การรับโซ่ก็นะครับ ก็ฟันก็จะกินฟันโซ่เข้าไปนะครับ ใช้ในการรับแบบนี้ตัวแท่นเครื่องนะครับ จะมีรูน็อตล็อกตรงนี้นะครับ สองตัวนะครับ เพื่อให้แท่นไม่ขยับไปเยื่อนไปมานะครับ โอเค เวลาเราเลื่อนเราก็ใช้สลับแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ วันเดี๋ยวดิ้งโซ่ เอาแต่โซ่ตัวเครื่องจะมาแค่ตัวเปล่านะครับ จะไม่มีโซ่มานะ